สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะครับ มาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ 22 ธันวาคม พ.ศ. 2567 พี่น้อง บ่ว่าจะมีหม่องใดดีหม่องใดเด็ดนะครับ ดอลลาร์ก็จะตามมาให้พี่ให้น้องท่านผู้ชม เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางนำกัน มักชอบจังใดก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ FC ท่านใดที่สนใจแนวทางลาวพัฒนาฮานอยนะครับ สแกน QR Code เข้ากลุ่มได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย จะมีแนวทางลาวกับฮานอยนะครับ แชร์ลงในกลุ่มให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม ลาวพัฒนาก็จะมีวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ ส่วนฮานอยก็จะมีทุกวันนะครับผม คลิปนี้ดอลลาร์มีตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของปู่สายตัดสูตรทำเงิน มานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งไปนำกันพี่น้องนะครับ คันมักคันชอบ ตรงใจโดนใจก็จังเอาไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับผม เอา บ่ต้องเสียเวลากันโดนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งตัวเลขแนวทางของปู่สายตัดเลย งวดวันที่ 2 มกราคม พ.ศ. 2568 งวดต้อนรับปีใหม่นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอมาให้พี่ให้น้องท่านผู้ชมเบิ่งเลยนะครับ ขึ้นหน้าจอมาเลย นี่ครับผม อันนี้เป็นลายมือที่ปู่ได้เขียนให้กับทางทีมงานนะครับ ตัวหนังสือมันอาจจะน้อยแน่นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวดอลลาร์สิลอกให้เบิ่งไปนำกันนะครับผม ปู่เขียนให้นะครับ เขียนโลโก้ปู่ก่อน ปู่สายตัดนะครับ เป็นสูตรทำเงินด้วยพี่น้องนะ สูตรทำเงิน งวดวันที่ 2 ม.ค. 2568 นะครับผม ของปู่นะครับจะเป็นเลขตารางนะครับ แล้วก็เลขจับคู่ครับ เลขในตารางของปู่ก็สิมี 6 7 8 นะครับผม แล้วก็ 1 2 3 นะครับ อันนี้เป็นเลขในตาราง ปู่ก็มีโอกาสมานำกันได้นะครับผม คันผู้ใดอยากเอาไปจับคู่เองก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ในนี้มีโอกาสมานำกันนะครับ ตัวเด่นนะครับ ปู่เด่นให้สองตัวพี่น้อง เด่น 7 กับ 8 นะครับ บางเทื่อตัวเด่นก็มานำกันเด้พี่น้อง ของปู่สายตัดนะครับผม FC ที่ติดตามอยู่แล้วนะครับ ก็จะฮู้ดีนะพี่น้องเนาะนะครับ จับคู่ให้นะครับ เก้าคู่เก้าชุด คือเก่าพี่น้อง เก้าคู่เก้าชุดของปู่ มี 61 71 81 นะครับ 62 72 82 63 73 แล้วก็ 83 นะครับ อันนี้ตามสูตรคำนวณของปู่นะพี่น้องนะครับ แล้วปู่ก็ตัดออก ที่ตัดออกนะครับ เป็นตัวกันนะครับผม คันผู้ใดมักผู้ใดชอบก็เอาไปพิจารณาได้นะครับ แต่ว่าปู่ตัดออกตามสูตรเท่านั้นนะครับ ตัดออก บ่ได้ตัดถิ่มนะพี่น้อง ตัดเป็นตัวกันนะครับ ตัด 62 72 82 63 กับ 73 นะครับ ส่วนตัวรองนะครับ ปู่รองให้ 61 81 83 เด่นสุดนะครับ คันผู้ใดอยากได้แบบเม็ดเดียวเลย 71 นะครับ งวดนี้ปู่เด่นให้ 71 เม็ดเดียวพี่น้องนะครับ แคปหน้าจอตามนี้เลยนะพี่น้องเนาะ คันผู้ใดอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ทางทีมงานทุกท่านที่ไปถ่ายทำ ไปฟังว่าปู่เว้าหยังแน่นะครับ กับทางทีมงานนะพี่น้องเนาะ นะครับผม แต่คันผู้ใดอยากเห็นตัวเลขแบบเร็วๆ ไวๆ ก็เข้ามาติดตามทางช่องดอลลาร์ชาแนลได้อีกหนึ่งช่องทางพี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางกันแล้วกันนะครับผม ขอบพระคุณทางทีมงานนะครับ ที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนลเอามาฝาก FC นะครับ กราบสาธุปู่สายตัดที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ นะพี่น้องเนาะนะครับ ขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม รับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันคู่ผู้สู่คน ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ แนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่อง แล้วก็อย่าลืมพี่น้องรอติดตามรับชมคลิปหน้า ว่าดอลลาร์จะมีตัวเลขแนวทางจากสำนักใด มานำเสนอให้พี่ให้น้อง ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอีกนะครับ คลิปนี้เป็นของปู่สายตัดสูตรทำเงินงวดวันที่ 2 มกราคม พ.ศ. 2568 นะครับ แคปหน้าจอเลยพี่น้อง แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ